นี่พวกเราคงเห็นดราม่าเกี่ยวกับคนที่ไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลจากบริษัทประกันได้เนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าบริษัทประกันเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบและปฏิเสธการออกค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ได้ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเลยนั่นก็คือประกาศของคปภ.เนาะที่เขาบอกว่าจะพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีความจำเป็นทางการแพทย์มันคือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าอาการป่วยพวกนี้เป็นอาการป่วยเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นสามารถเป็นผู้ป่วยนอกหรือว่ากลับไปรักษาตัวที่บ้านได้นั่นเองยกตัวอย่างเช่นมีอาการตัวร้อนนิดหน่อยหรือว่าเป็นไข้หวัดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันเขาก็จะเช็คตรงนี้ด้วยและถ้าเขาพิจารณาแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมหรือปฏิเสธที่จะไม่จ่ายค่ารักษาตรงนี้ก็ได้เนาะหรือแม้แต่อาการอย่างเช่นอาการทางจิตเวชหรือนอนโรงพยาบาลเพราะความเครียดอันนี้ก็ไม่สามารถเบิกได้เช่นกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ว่าแพทย์เป็นผู้ลงความเห็นส่วนมีอาการยังไงเดี๋ยวพี่กิตขึ้นให้ดูนะว่าพวกนี้เป็นอาการเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลลองหยุดคลิปแล้วก็ลองอ่านรายละเอียดดู ในความเห็นของพี่กิตเนี่ยการซื้อประกันสุขภาพก็เป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลและมีค่าใช้จ่ายสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นใครมีกำลังทรัพย์ก็แนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพไว้ด้วยนะและเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่ายังไงลองคอมเมนต์มาดู